สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาต้มชานะคะ ต้มน้ำชาเก็บไว้กินนะคะเพื่อนๆ กินแทนน้ำนะคะ มันจะทำให้เราระบายดีนะคะเพื่อนๆ เขาก็บอกว่ามันต้านมะเร็งด้วยนะคะ คุณแม่ก็ ต้มกินทุกวันเลยนะคะ แล้วก็เอาใส่ขวด อันนี้เติมน้ำไปสองลิตรครึ่งนะคะ ต่อหนึ่งซองนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ชาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็เอาซองออก หอมค่ะ เราก็จะเอาไปแช่ในน้ำค่ะเพื่อนๆ ต้มน้ำร้อนอ่ะ ยาก็จะออกดีนะคะ สีเขาจะเหลืองค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ คุณแม่เอามาเขย่าในน้ำนะคะ เพื่อให้ตัวยามันออกนะคะ เดี๋ยวก็แช่ลงไว้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่เขย่าพักหนึ่งเดี๋ยวคุณแม่ก็เอาวางแช่ไว้นะคะ พอว่ามันน้ำร้อนดีคุณแม่ก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็รอให้เย็นนะคะ ถึงจะเอามากรองใส่ขวด ใส่ขวดเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก็บไว้ก็จะได้สองขวดลิตรนะคะแล้วคุณแม่ก็จะเอามาเทกินนะคะเพื่อนๆ กินต่างน้ำเลยนะคะ วันหนึ่งคุณแม่ก็กินเป็นลิตรอะค่ะ มันจะทำให้เราจากที่ท้องผูก สองสาม วันอย่างเงี้ย ถ่ายได้ทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ คุณแม่จะเป็นคนท้องผูกนะคะ พอกิน พอกินเข้าไปนะคะ กินชาตัวนี้เข้าไปถ่ายได้ทุกเช้าเลยค่ะ คุณแม่ก็ สั่งมานะคะ นี่คุณแม่จะมาต้มให้เพื่อนๆดูนะคะ กลิ่นหอมมากๆค่ะเพื่อนๆ กินง่าย กลิ่นหอมชาอูหลงค่ะ เขาบอกว่าต้านมะเร็ง แล้วก็ ปรับสมดุลในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าถ้าเราระบายมันล้างไขมันค่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่ได้ต้องการว่าหุ่นดีหรอกค่ะ เราอยากให้เราถ่ายได้ทุกวัน ถ้าถ่ายไม่ได้นะ ท้องเราจะโตมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเริ่มเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็แช่ไว้อยู่อย่างเงี้ย ที่คุณแม่เขย่าเพราะคุณแม่ให้เขาออกไวๆค่ะ ให้ให้ตัวยาเขาออกไวๆนะคะ แต่เราต้องแช่ไว้ถึงยี่สิบนาทีค่ะเพื่อนๆ แล้วสีมันจะเข้มกว่านี้นะคะ คุณแม่ก็กินต่างน้ำเลยค่ะ กินถูกวิธีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันมันติดไปแล้วอ่ะ คุณแม่กินแล้วมันมันเหมือนติดแต่มันหอมอ่ะ กินแทนกาแฟเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเช้าขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องกินตัวนี้ไปพร้อมกับข้าวเลยอ่ะ สีสวยน่ากินมากๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณแม่จะลองกินให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่เลยค่ะเราก็ได้มาแล้วนะคะ ชาอูหลงหอมๆเดี๋ยวคุณแม่จะกินให้ดูค่ะ อืมหอม นี่ยังน้ำไม่ร้อนจัดนะคะ คุณแม่กินได้ คุณแม่กินน้ำร้อนติดแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ทานน้ำเย็นนะคะเพื่อนๆ พอกินเข้าไปอย่างเงี้ย ตอนเช้าประมาณห้าโมงหกโมงอ่ะห้าโมงเช้าอย่างเงี้ย พูดผิดหกโมงเช้าถึงตีห้าอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าปวดท้องแล้วจะเข้าห้องน้ำทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ จากที่มันไม่ถ่ายนะ แล้วคุณแม่เป็นตัวแทนด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครสนใจอ่ะสั่งซื้อในนามคุณแม่ได้นะคะ ทักมาหาคุณแม่ได้เลยค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ โอ้อร่อย หอมค่ะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย